มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญกลับมาเด้ออย่าป่วยอย่าไข้ให้หายไปเลยนะเออ คิดถึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ อ่า ให้กลับมาหาพ่อจอมเนี่ยสิ่งดีๆเลย เพียงเพียงเพียง
ขอบคุณครับยาย
สาธุ อ่ะเจ้าโยมานี่อ่า ส่วนโยก็เหมือนกันนะลูกอ่า โยน่ะ โยอ่ะช่วยทำสิ่งดีๆให้กับพ่อผู้ใหญ่เยอะแล้วก็ขอให้กลับไปหาโยนะโยคิดสิ่งใดขอสมความปรารถนาต้องการสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะลูกนะ
ยาย
เพียง <laughs> อยู่ดีมีสุขทั้งสองคนนะสาธุ
ขอบคุณครับยาย
โอ้ยโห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 ย ใครมีมะกรูด
แมลงมะนาว
ใครมีลูกสาว
แมลงลูกเคย
มาวะมาเว้ย
ลูกเคยตาลา อะไรกันนักหนาเนี่ยพวกแกเนี่ยฮะ มันคนละงานแล้วเว้ยไปไหนก็ไปเลยไปนี่ไม่ผิดงานแล้วเข้าใจเปล่า เออแหมตัวนั้นว้าวเนี่ย
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ